สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็ อยู่กับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับผม ไถนาครับไถนา ไม่ใช่ไถนาหรอก ไถสวนอ้อยนี่แหละแต่ทำนา จอห์นเดียร์ ตัวใหญ่มากครับคันนี้ คันนี้เป็นคีบนะครับเป็นรถคีบ ถอดคีบออก ก็เลยไม่มีใบมีดหน้าครับ ใหญ่มาก จอห์นเดียร์ 5065E ครับ ตัวใหญ่มาก ดูครับรถใหญ่ ผานหนัก ไถเข้าดีมาก ถ้ารถเล็กไม่เข้ารถ โอ้ถอยเอาไกลมาก ประมาณ70 เมตรได้ครับ ดูครับเสียงเบามากมันไม่ได้ออกแรงเลย ตัวนี้เป็นผานเจ็ดนะครับ ดูครับขนาดรถใหญ่ยังเป๋นะครับ ก็ ปกติครับหน้ามันเบาครับไม่มีใบมีดหน้า มีปุ๋ยอยู่ กระสอบเดียวครับ50 กิโล แต่ใหญ่มากเลยกว้างมาก ปีนี้ก็ ไถอ้อยทิ้งเยอะครับเพราะว่า อ้อยมันไม่งามนะครับมัน หลังจากที่ ต่อ2ต่อ3แล้วก็ มันไม่งามนะครับก็เลยไถทิ้งดีกว่า ดูครับขนาดรถใหญ่ๆยังเป๋เลยเนี่ย เบาหน้านะครับ โอ้ แต่รู้สึกว่าจะใหญ่มากเลยครับ65แรงเนี่ย ใหญ่กว่า M7000 อีก แบบนี้ต้องเจอสัก10,000ครับแรงเลยๆอย่างนี้10,010ใบนี่ เต็มกำลังเลยครับ มีอยู่2คันนะครับ คูโบต้าคันหนึ่งจอห์นเดียร์คันหนึ่งครับ คูโบต้าก็โน่นครับฝั่งโน่น ห่วย ต่อไม้ครับ ใหม่มากครับคันนี้ อายุก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน2 ปีครับ ดูจากสภาพแล้ว ฐานของค่ายไหนไม่รู้ครับ น่าจะไร้สังกัด ดูครับ เร่งเครื่องเบาๆรถก็วิ่งกัน ตัวนี้กี่สูบเนาะตัวนี้ 3สูบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะ3สูบครับ คันนี้มีเทอร์โบด้วยนะ สติ๊กเกอร์มีเทอร์โบด้วย ไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า ใครรู้เม้นมาหน่อยครับ Synchro Shuttle หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ shuttle หรอก ถ้า shuttle นี่รุ่น36ครับ รุ่นใหญ่ไม่มีนะ ไม่น่ามี ผมก็ไม่รู้ข้อมูลจอห์นเดียร์หรอก ไปทางไหนอีก น่าจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ากี่สูบกันแน่ เทอร์โบไหม ไม่ใช่เทอร์โบนะ3สูบครับ ไอ้เขียวเขาเขียนว่าเทอร์โบนั่นไง ฮะ เปิดฝากระโปรงดูได้ไหม เขาเปิดตรงไหน อ๋อมีกุญแจด้วย ไม่รู้ว่ามีเทอร์โบไหมอยากรู้ โอ้นี่ไงเทอร์โบนี่ ใช่นี่ ใช่เทอร์โบเล็กมาก3สูบ กี่ชั่วโมงละ1,600 620ใหญ่มาก ยางหน้าขอบ24ยางหลังนี่ ขอบ30ครับ ใช้ยางของกูดเยียร์ แต่รุ่น5045นี่5050นี่ใช้ของ BKT นะครับ แต่กว้างมากเลยคันนี้ ได้ต่อไม้ใหม่ น่าจะกลับกระทะเลยให้กว้าง คือกว้างอย่างนี้เองกว้างอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ใหญ่มาก เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วเหลือแต่คันนู่นเนี่ย คันนู่นฟันขนาด
<laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ